สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อ้อแอจะมาทำเมนูหมั่นโถวง่ายๆแบบโฮมเมดให้ดูกันนะคะ เริ่มจากการทำแป้งเชื้อนะคะ จะใช้แป้งซาลาเปาหรือแป้งบัวแดงจำนวน 200 กรัมค่ะ แล้วใส่ยีสต์ลงไปใส่น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ใส่น้ำอุ่น 130 กรัม แล้วตีให้เข้ากันค่ะ ตีแป้งประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็แป้งเขาก็จะได้ที่ค่ะ แป้งจะไม่ติดขอบโถ เป็นอันใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วซีลแป้งไว้ 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ แป้งจะได้เป็น 2 เท่า เสร็จแล้วพักไว้มาเตรียมส่วนผสมอันที่ 2 นะคะ เดี๋ยวแปะส่วนผสมไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เตรียมแป้งบัวแดงแล้วใส่ผงฟูลงไปค่ะ ใส่แป้งเชื้อที่เราพักไว้ ใส่ส่วนผสมของแห้งจะมีแป้งข้าวโพด แป้งบัวแดงแล้วก็ผงฟูน้ำตาลทราย เกลือลงไปเลยค่ะ เริ่มตีที่สปีด 1 ก่อนค่ะ ฝุ่นแป้งจะฟุ้งนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ตีแป้งไปสักพักก็ให้เริ่มใส่น้ำเปล่าค่ะ ใส่เนยขาว เริ่มตีแป้งสปีดกลางค่ะ ประมาณ 5-6 นาที ตีแป้งครบ 5 นาทีแป้งจะเริ่มได้ที่ค่ะ คือจะไม่ติดขอบโถ เสร็จแล้วออกมาเตรียมปั้นเป็นรูปที่เราต้องการได้ค่ะ จะเห็นว่าแป้งนุ่ม ยืดหยุ่นมากค่ะ สามารถปั้นแป้งได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ เวลาตัดแป้งจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าแป้งนุ่มยืดหยุ่นมาก แบบนี้เวลาเรานึ่งเสร็จนะคะ ฟูแน่นอนค่ะ รูปทรงของการปั้นนี่คือแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ เสร็จแล้วมาต้มน้ำให้เดือดค่ะ พร้อมนึ่งเลยนะคะ นึ่งประมาณ 10 นาทีค่ะ จะได้หมั่นโถวที่ฟูแล้วก็นุ่มน่าทานแบบนี้เลยค่ะ นุ่มขาวอวบจริงๆนะคะ เดี๋ยวลองให้เด็กที่บ้านมาลองเทสค่ะว่ารสชาติเขาจะไปได้ไหมอร่อยไหม
อร่อย
สุดยอดไหม
ยอด
เป็นอาหารว่างสำหรับเด็กๆได้เลยนะคะ วันนี้จบคลิปก่อน สวัสดีค่ะ